สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะตั้งชื่อให้ว่า ส่งลูกสาวกลับบ้านเสร็จจากงาน และเป็นประจำทุกงานนะครับที่ เอฟ ซี จะได้เห็นภาพความน่ารัก ตอนที่น้องแอ้มเสร็จจากงานทุกครั้ง เอฟ ซี ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าเวที หรืออยู่ที่บ้านก็ตามนะครับ จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องแอ้มอยู่ตลอด และในวันนี้ในงานล่าสุดนะครับ ที่วัดนาคูอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่น้องแอ้มไปงานวันนั้น น้องแอ้มไม่สบายนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สู้เต็มที่เพื่อ เอฟ ซี ที่มารอชมน้องแอ้ม และช่วงที่น้องแอ้มใกล้จะกลับนะครับ จะมีภาพความน่ารักของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งมอบมะม่วงให้กับน้องแอ้ม ก็เลยกลายเป็นความน่ารักมาฝากคุณผู้ชม และไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ที่ เอฟ ซี มอบความรัก ความเมตตา ให้การสนับสนุนน้องแอ้ม จะมีมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ที่มอบของขวัญให้กับน้องแอ้ม ที่ทางช่องของเราค่อยๆเรียบเรียงให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ หากมีภาพไหนที่เอาขึ้นมาไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะ เอฟ ซี ของน้องแอ้มเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่แหละครับความน่ารักของ เอฟ ซี ที่มอบความรัก ความเมตตา ความเป็นห่วง คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ตลอดไม่ว่าจะอยู่ทางบ้าน หรือทางด้านหน้าเวทีนะครับ มีวันนี้ได้เพราะ เอฟ ซี ช่วยกันสนับสนุนเรื่อยมา ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ